16 มีนาคม 58 ครับ ผมมาเที่ยวสวนพี่พิชัยนะครับ คนช่อแล เป็นสวน พืชสวนครัว เขาเรียกว่า Organic ใช่ไหมครับ
Organic Organic
Organic นะครับ คือไม่ใช้สารเคมีบำรุงดูแลด้วยปุ๋ยชีวภาพใช่ไหมเรียกว่าปุ๋ยอินทรีย์นะครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมันต่างกันยังไง
ปุ๋ยอินทรีย์นี่หมายถึงว่ามันก็ผลิตจากสิ่งที่มีชีวิตถ้าปุ๋ยชีวภาพเนี่ยมันก็เป็น
ครับ
จากเศษพืชเศษสัตว์ ซากพืชซากสัตว์
อ๋อ ก็คือใช้ทั้งสองอย่าง แล้วใช้เยอะมากไหมครับ ตลอดการปลูกหนึ่งรอบเนี่ย
หนึ่งรอบมันก็อาศัยแก่นั่นเข้าไปด้วยพวก วัชพืชในแปลงปลูก หมุนกลับลงไป
แล้วโอ้มีพี่นี่ที่เห็นนี่ อันนั้นอะไรบล็อกเกอรี่อะ
นั่นบรอกโคลี
บล็อกเกอรี่นะอันนี้เดี๋ยวผมซูมเข้ามาให้ดูนะ นี่ ตรงนี้บล็อกเกอรี่ แล้วก็มีอะไรนะ ไอ้นี่คืออะไรนะ
นี่หอมแบ่งขึ้นช่าย
หอม
หอมแบ่ง
หมายความว่าไงหอมแบ่ง
หอมแบ่งก็คือต้นหอมนั่นแหละ
ต้นหอม หอมแบ่งเนี่ยนะ
เขาเรียกว่าหอมแบ่ง
คำว่าแบ่งเนี่ยนะ แล้วตอนนี้ก็อ่ะพี่ชัยช่วยพูดหน่อยมีต้นอะไรบ้างในสวนเนี่ย
เอาในมันก็มีพวกผักปรุงรสก็มีกระเพราโหระพาแมงลักนะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นผักอย่างอื่นก็ผักทานใบก็เป็นมีทั้งเสียงดา
พาไปดูนิดนึงได้ไหม
เสียงดาคะน้า
อันไล่ไปทีละแปลงเลยอันนี้อะไร
อันนี้ก็คือ
ขึ้นช่าย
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 ไม่ใช่ขึ้นไส้นะ <laughs> อันนี้อะไรครับ
หอมแบ่ง
หอมแบ่ง ต่อไปโหระพาใช่ไหม
โหระพา
โหระพานะครับอันนี้
กะเพราอยู่นั่น
นู่นนะอ๋อเล็กๆนะ
มัน พุ่มใหญ่ๆ
พุ่มใหญ่ๆอ๋อนี่กระเพราหมูสับโอ้โหสุดยอด
สุดยอดเลย
ติดใจกันทั่วโลก
อันนี้เป็นใบเป็นยอดอวบๆแต่หน้าฝนนี่
เยี่ยมมาก สูงประมาณเกือบเมตรหนึ่งเลยนะ
แต่ของมือของไม่มีใบ
นู่นบล็อกเกอรี่บอกไปแล้วอ่ะต่อไป ไอ้กลุ่มนี้คืออะไรครับ ย้อนทางนี้อะไรเนี่ย
อันนี้บีทรูท
อะไรนะ
บีทรูท
บีทรูทเป็นสายพันธุ์ต่างประเทศใช่ไหมเขาเอาไปทำอะไร
พวกนี้กินหัว
อยู่ใต้ดิน
มันเป็น หัวเป็นสีม่วงอ่ะสารแอนโทไซยานินที่มันต้านมะเร็งอ่ะจะเยอะ
อ๋อ
พวก
แล้วนี่แหละครับ
สีม่วงนี่ก็ขึ้นช่ายเหมือนกันขึ้นช่าย
ขึ้นช่าย ต่อไปแล้วด้านนี้ล่ะพี่นี่เดี๋ยวยังไม่มีอะไร
สลับแปลงอันนี้
รออยู่ยังไม่ได้ทำอะไรอ๋ออันนี้ไม่เกี่ยวนะ
รออยู่ อันนี้ก็ต้นเล็ก
อันนี้ต้นเล็กโตขึ้นเป็นต้นอะไร
อันนี้ก็จะเป็น
ลูบิสอะไรนะ
แรดิส
แลดิส
ผักชี
แพ็กชี อันนี้ก็บรอกโคลี
เป็น
ไม่ใช่
กระหล่ำดอก
อะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
กระหล่ำดอก
กระหล่ำดอก
แขนง
ใบมันคล้ายๆกันนะ แต่ว่าคนละแบบสีคล้ายกันเหมือนกัน
แขนงมัน
แล้วไอ้ที่โผล่ขึ้นมานี่คือ
อันนี้คะน้าไอ้ที่โผล่ไอ้ที่นี่เห็นนี่ก็เอาเมล็ดต้องการเอาไปทำพันธุ์ต่อ
ต้นเดียวกันใช่ไหม
เหมือนกัน
อ๋อแต่นี่คือ
อันนี้คือที่เราเก็บไปขาย
แก่ เก็บใบไปกิน
อันนั้นนี่คือทำพันธุ์
ต้องการเมล็ดก็คือในนี้
เมล็ดพันธุ์ต้องการเมล็ดพันธุ์
เอาไปปลูกใหม่
เอาไปปลูกใหม่
แล้วนานไหมกว่าเนี่ยต้นเนี่ยประมาณอายุเท่าไหร่ครับ
รอบ โอ้นี่ก็อายุประมาณ 2-3 เดือนแล้ว
อ๋อแล้วพอแกะเป็นเม็ดปุ๊บต้องไปตากนะหรือโยนดินขึ้นเลย
วันนี้มันเราก็จะไปแห้งอย่างนั้นแห้งเองแบบแปลงโน้น
อ๋อไปดู
ดูได้เลย
อันนี้เจ้าของสวนไม่ประสงค์ออกตัวนะครับ เป็นมันแบบให้เป็น ลึกลับไว้ก่อน <laughs>
ตรงนี้ก็เป็นกระเทียม Organic
แล้วทำไมต้องปล่อยแห้งเพื่อ
อ๋อนี่มันใกล้ๆจะถอนละ
อ๋อ
ถอนภายในวันสองวันนี่แหละ
อะไรนะที่ปล่อยแห้งอย่างเงี้ยนะ
นี่ ก็พร้อมเก็บเกี่ยวแล้ว
อ๋อฝักมันจะอย่างนี้อย่างนี้
ฝักมันจะแห้ง ฝักมันแห้ง
แล้วพอเอาไปบีบเปลือกออกปุ๊บปลูกได้เลย
ก็ปลูกได้เลย
ดูมืออย่างเดียวแล้วนี่มือชาวสวนเลยนะ
ปีหน้าก็จะออก
ดูตัวอย่างนิดนึง บีบมาเนี่ย ให้ดู
นี่แหละ ออกได้เลย
โอ้โหเม็ดน่ารักเชียว กลมๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ถ้าเผินๆนึกว่ายาอม <laughs> อ๋องดงามเม็ดเท่าประมาณทัก 2-3 มิล 3 มิลกลมๆไม่กลมมากอ่ะพาไปดูต้นต่อไป ไหนพี่จะปลูกตรงไหนเดี๋ยวจะโยนเม็ดลงไหม
ตรงไหนก็ได้ปล่อยมันขึ้นเลย อันนี้ก็มีตระกูลสลัดตระกูลสลัด
แล้วศัตรูพืชมาหาบ่อยไหมครับ
พวกนี้มันก็มีมันก็อยู่ด้วยกัน
หรือว่ามีตลอด มันอยู่ด้วยกัน
ค้าเค้ากันไป แต่ไม่เสียหายอันนี้ก็เป็นตระกูลสลัดปล่อยไปเลย
โยนตรงไหนดี ตรงนี้นะ อันนี้อะไรครับ
อันนี้เรียกว่าเรเซล
โอ้โหพันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศนะ แล้วพวกนี้ต้องไปขอเมล็ดพันธุ์เรียกเมล็ดใช่ไหมไม่ใช่เม็ดใช่ไหม เมล็ดพันธุ์นี่ได้มาจากไหนครับ
เมล็ด พันธุ์นี่ลองไปซื้อมาซื้อจากบริษัท
ต้องซื้อ อ๋อแพงไหม
ที่เขาทำเมล็ดพันธุ์แพงเหมือนกัน นี่ butterhead
โอ้โหนี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าเปิดเผยที่ไปขายเก็บไปขายได้ใช่ไหมคือปลูกเองนำไปขายเองด้วย
ขายเอง
ที่อะไรนะ
ที่
ทุกวันพุธ
ทุกวันพุธ
ไปเจอได้เลยชื่อพี่พิชัยนะครับไปถามหาได้ที่ตลาดของ
ตลาด แต่มันเป็นตลาดนัดอะทุกวันพุธ
ตลาดนัดทุกวันพุธในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เชียงใหม่
ส่วนไหนของมหาวิทยาลัย
ส่วน คณะสัตวแพทย์
ครับ
สัตวศาสตร์ตรงตลาดโค้งโค้ง
ผักปลอดสารพิษไปซื้อกันได้เลย
ข้างๆตึกดอยคำ
ทุกวันพุธนะใครกี่โมงถึงกี่โมง
ทุกวันพุธ ตั้งแต่ตี 5จนถึง บ่าย 2 โมง
ไปถึงตี 5ปุ๊บซื้อกลับบ้านได้เลย
ได้เลยได้เลย
อ๋อ
อันนี้ก็เป็น cos หรือว่าโรเมน
อ่ะไม่เปิดเผยตัวแล้วพี่พิชัยจะเปิดเผยเบอร์โทรไหมเกิดคนดูช่องเล็กเนี้ย
ก็ได้ ก็
เยอะนะหลายคนนะ
ได้
บอกเลยเผื่อแบบเอ้ยสั่งหน่อยครับวันนี้โอนเงินมาส่งของนัดแนะกี่เดือนแล้ว บอกได้เลยครับพี่พิชัยเบอร์โทร ครับ ครับ
083 762 5834
ให้อีกรอบหนึ่งฟังชัดๆนะครับ
083 762 5834
คุณพี่วิชัย
เชี่ยววิชา
พิชัย พิชัยเชี่ยววิชาวิชา
วิชา
พิชัยเชี่ยววิชาครับ ชาวช่อแลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
อันนี้ก็เป็นอันนี้เรียกว่า
นี่ ต้นอะไรโอ้โหแค่เห็นก็ น่ากินแล้ว
Red Oak
น่ากินน่ากินแล้วเขาเอาไปทำหลากหลายเลยใช่ไหม
Green Oak อันนี้คุณไปกิ้นไปทานเป็นสลัด
โอ ไม่ธรรมดาแหมชื่อฝรั่งด้วยนะ
Green Oak
แล้วตั้งชื่อไทยให้บ้างยังครับ
ไม่มีชื่อไทย
Green Oak อ่ะสุดท้ายแล้วเธอเดินมาทั่วสวนแล้ว
สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นโหระพาแปลงโหระพา
นี่แปลงโหระพา และที่ไอ้นั่นก็คือเตรียมตัวต่อไป
แมงลัก อันนั้นเตรียมดิน
อันนี้กำลังถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกำลังเด็กวัยรุ่นเลยใช่ไหม
เตรียมแปลง
ยังไม่โตเต็มวัย
ตัดไปขายได้ตัดไปขายได้
อีกแป๊บหนึ่ง อ๋อก็ขายได้แล้วด้วยร้านนี้แหละครับดอกขาว
อันนี้เป็นแมงลัก
ๆแมงลัก
แมงลัก
มันยังไงเอาไปทำอะไร
แมงลัก แมงลักนี่ก็ใส่พวก แกงป่า
อ๋อ
แกงป่าขนมจีนน้ำยาเนี่ย
ครับ
เป็นของเป็นผักเคียง
ก็อันนี้สวนของพี่พิชัยเชียววิชาเลยนะครับใครผ่านมาอยากมาชมสวนมาได้ปะ
ได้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 
ติดต่อ มา คุยได้เป็นเกษตรกร
ตามเบอร์โทรตามเบอร์โทร ก็ confirm ตามเบอร์โทร
มือโปรไปขายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นที่รู้จักกันมาหลายปีแล้วใช่ไหมประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 12-13 ปีเข้ามาแล้ว
อ๋อนี่ดูจากที่เห็นนะงามไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ไม่มีแอบใส่ไม่มีแน่นอนรับรอง 100%
ไม่มี ไม่มี
ครับ สังเกตที่ใบ มีหนอนกินด้วยรูๆเขาบอกว่าอย่างนี้ถือว่า แน่นอนเป็นธรรมชาตินอกเสียจากว่าแอบมาเจาะรูเอง <laughs> ยุ่งเลยอย่างนั้นนะ <laughs> คงไม่เสียเวลานะมีทุกต้นเลยรูหนอน คนก็
อันนี้เพิ่งเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเมื่อเช้า
อ๋อครับ อ๋อ
เพิ่งเก็บไปเมื่อเช้าเลยไม่เห็น ผลผลิต เดี๋ยวก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ต้อง
แล้วพรุ่งนี้ก็วันพุธอีกแล้วก็
แทงยอดออกมาแล้ว มะรืนนี้วันพุธ
วันนี้วันจันทร์อีก2วันก็เตรียมเก็บแต่เช้ามืดแล้วก็ไปใช่ไหมครับ
เจอกัน ถูกต้อง
เก็บสดๆเลยนะ
ถูกต้อง
แล้วพี่ต้องมาเตรียมตัวตั้งแต่กี่โมง
โอ้ยเตรียมตัวตั้งแต่
การไปขายในมหาวิทยาลัย
ประมาณตี 1
โอ้โห
ออกจากสวนประมาณตี 1เพราะระยะมันไกลประมาณ60 กิโลเมตร
โอ้โห แล้วเก็บเสร็จกี่โมงที่นี่ตีอะไร
เก็บเสร็จก็ต้องไม่เกินตี 4ต้องออกจากสวนละ
เกินนั้นไปไม่ทัน
ไม่ทันสาย
ต้องมีวินัยในตัวเองนะห้ามนอนตื่นสายห้ามลืมไม่งั้นก็เสร็จเลยวันนั้น
ต้องเบ๊ะ ต้องบริหารเวลาให้ได้
ครับขอบคุณพี่พิชัยเชี่ยววิชามากเลยนะครับ เกษตรกรจากอำเภอแม่แจ่มแม่แตงเนี่ยจะไปเรียกแม่แจ่มนะ
อันนี้ก็ผักขมจีน
อันนี้ผักคอมชีตำบลช่อแลตำบลใช่ไหม
ตำบลช่อแล
ตำบลช่อแลและที่ยืนอยู่นี่คือตำแหน่งของอะไร
ที่นี่ก็เป็นตำบลบ้านเป้า
ตำบลอะไร ตำบลบ้านเป้านะครับอยู่ใกล้ๆกันห่างกันไม่กี่กิโล โอเคจบแล้วครับสวัสดีครับช่อง Sithichok9 SITHICHOK เลข9อาราบิกติดกัน YouTube อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe นะครับกดรับสมัครเข้ามาในช่องของผม แล้วเมื่อใดไปเที่ยวไหนไปดูสถานที่ใดมีเรื่องดีๆก็จะมาบอกนะครับ สวัสดีครับ